ครับสวัสดีครับนายพลฟาร์มไก่พม่ามาแล้วนะครับ ใครที่สั่งไก่ผมไว้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็น ข้อๆตอนนี้ผมก็จับไว้หลายข้อครับเดี๋ยวพร้อมจะส่งฮะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ อันนี้ก็ของ พี่อำนาจครับระยองฮะตัวเมียนี่เอาไปเอาไปเพิ่มนะครับอันนี้เป็นสายเท้าประทัดแตกนะฮะ ตัวเมียนี่คือคู่เกิดไปอยู่ที่พี่ อำนาจนะครับแล้วก็เก่งนะฮะก็เลยสั่งตัวเมียเพิ่มผมมีสองตัวนะแบ่งให้ไปตัวหนึ่งนะครับ นะครับ เออแล้วก็มากรงนี้นะครับ กรงนี้สีสากับสีแดงนี่ตัวผู้นี่ ของพี่พานุวัฒน์นะครับ ส่วนตัวเมียนี่ของซันเดย์นะตัวตัวเมียนี่ของซันเดย์จะคู่กับตัวนี้จริงมันอยู่คอกนี้นะครับ มันอยู่คอกนี้แต่มันอยู่กับเขาไม่ได้ครับ อของซันเดย์ก็จะคู่กับตัวนี้ก็คือ ตัวด้านซ้ายนะฮะนี่นะฮะ นะตัวด้านซ้ายนะและอีกสองตัว ระหว่างกันอันนี้นะครับ ก็จะเป็นของพี่แป๊ะชัยนาทนะครับผม นะ แป๊ะชัยนาทนี่จะมีอีกตัวครับของพี่แป๊ะจะมีนี่อีกตัวนะครับนี่นะครับ ของพี่แป๊ะชัยนาทฮะ นี่อีกตัวนะ ส่วนนี่ตัวเมีย ตัวเมียนี่เป็นของ ชินภักดิ์นะผมแต่ว่ามันยังขาดอีกตัวนะผมยังไม่ได้จับนะฮะ นะครับ ของชินภักดิ์อีกอีกตัวผมยัง ไม่ได้จับครับแล้วก็มีตัวเมียอีก สามตัวนะครับของ คุณอภิวัฒน์นะครับคุณอภิวัฒน์นี่ผมยังไม่ได้จับไว้ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าจับแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ครับวันนี้ขอสวัสดีแค่นี้นะครับ ผมจะส่งไก่เนี่ย ผมจะส่งไก่ สามครับสามสี่ห้าอะไรเนี่ยครับประมาณนี้ครับ ก็ถามมาหลายท่านครับก็ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ส่งวันนั้นวันนี้นะครับผมก็จะส่ง ให้นะครับ โอเคนะครับใครไม่พร้อม เรื่องอะไรก็สามารถติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดส่งแล้วนะครับ สามสี่ห้านะครับสามวันนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ